น้องพลอย แม่จะไม่ห้ามแม่จะไม่ยุ่งเรื่องใครเรื่องมัน นั่น โอ้ยพลอย เอามือกดหัวนั่นนั่นนั่น มันไล่จริงๆนะเนี่ย น้องพลอย มัน เอา คนต่างกัดกันนะไม่เล่นนักลูกลวดเล่นกันดีๆ โดนพี่เพชรออกไปงูแล้วน้องพลอย อยู่ใต้นั้นนะลูก หนู น้องพลอยพี่เพชรอยู่ใต้นี้เนี่ย เพชรอยู่ใต้นี้นะลูก โอ้ย ที่แคบๆที่แคบๆก็ไปเล่นกันอยู่นั่นแหละใต้โต๊ะใต้นั้น ทะลึ่งด้วยหนุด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 น้องพลอย นี่นี่ เอา เอา เอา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  ไอ้พลอย มันนี่มันลาจริงๆนะเนี่ย เอา มันดูมาดิดูดิ ดูสิ ดิมันจะทำอะไรพี่กันดูดินั่น พี่อ้วนนะกูเกี่ยวอะไรด้วย กูไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วยกูนอนอยู่เฉยๆเพชรกลัวอะไรมันละลูกไฟมัน ไฟไงไปถึงไหนแล้ว นั่น โอ้โหเล่นกันจนขี้แตกเลยไงเหรอ วิ่งเล่นกันจนขี้แตกเลย เอาจัดไปจัดไป แงบตูดน้องทำไมอ่ะ พุงขนพุงยาวๆเนี่ยขนพุงยาวๆเนี่ย เริ่มขึ้นแล้วนะขาเริ่มขึ้นแล้วนะเนี่ยเริ่มมีลายแล้วลายออกแล้วลายออกแล้วก็จะกลับมายอมันเยอะมั้งเนี่ยครับแต่ไข่มันก็ฟีบเหมือนเดิมครับ <laughs> เอ้าแม่พูดเรื่องจริงมองหน้าไหมนะฮะ ไข่ก็ฟีบเหมือนเดิมนะ หรือจะไม่จริงหรือจะเถียง แม่ใจย้าย แม่ใจย้าย <laughs> อุ๊ยกัดผ้าดีกว่า กัดผ้าดีกว่าวะ
กัดผ้าดีกว่าวะกัดผ้าดีกว่าวะกัดแม่ก็กลัวบาปนะเนี่ย <laughs> จริงๆเราอยากกัดแม่
อ้วนระวังตัวเนอะ พี่อ้วน มีหมาน้อยๆตัวนึงเนี่ย เนี่ยมันซุ่มอยู่ตรงอุโมงค์เลยลูก ระวังตัวนะ <laughs> โอ้ยตัวแสบ มันซุ่มคอยมองว่าพี่ทำอะไร นั่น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  เอาไหมเอาไหมยุบยุบยุบ
ดูดู มันคอยซุ่มดักเล่นพี่นะดูนะดูนะตูดยุบยุบยุบอ้ายพี่อ้วนรู้ตัวแล้ว ไม่ได้แอมพี่อ้าวอ้าวอ้าวจะมาทำไมอ่ะจะมาสวบน้องเพชรไงเนี่ยน้องเพชรไม่เกี่ยวนะนะคนละคนกันนะลูก
จะตีพี่อยู่
ตัวแสบ
อึ่งอ่างคนเนี้ย เออวันนี้นึกไงมานอนข้างๆพี่ก็ไม่รู้นะเอ้ยนี่น้องเพชรน้องเพชรเออเอาเอาเอา นอนไปนอนไปไม่ต้องตีกันนะลูก
ต้องมีบ้างรักกันมั่งหยุ่มกันมั่งที่แม่